กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้าย มีตัดลำตัวเป็นหมัดหน้า สายแหย่ครับขวาตาม
อย่าคึกคักนะครับ อย่าไปรับเยอะนะครับ
เอาเจอหมัดซ้ายครับโอ้โห
อืมกระเด็นไปเหมือนกันครับมามาหมุนตัวเดี๋ยวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนครับโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับ
ย
เต็มเต็มครับหมัดข้วาครับ
โอ ยผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้นะครับดูครับ
โอ้โหดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเออร์เดมดินเซอร์กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
อ้าว ตาพิมพ์พิมพ์อีกแล้วครับเจ้าภูมิโอ้โห จะแทงเข่าโดนศอกโอ้ยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับ พยายามดันออกมา ปัดแล้วศอกครับโอ้ยลูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้ซ้ายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับ โอ้โหนี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับเดี๋ยวจะโดนเผาเครื่องเสียก่อนครับโอ้
โอ้โหหมัดขวาครับ
ย
เต็มเต็มครับหมัดขวาครับ
โอ้ ยผู้บรรยายในปากพาจนจริงๆครับโดนจนได้นะครับดูครับ
โอ้โหดูครับมีหมัดงัดหมัดตรงครับเออร์เดมดินเซอร์กะจะเช็คบิลให้ได้ยกนี้เลยครับเจอศอกซ้ายครับโอ้โหศอกซ้ายครับ
อ้าว ตาพิมพ์พิมพ์อีกแล้วครับเจ้าภูมิโอ้โห จะแทงเข่าโดนศอกโอ้ยไม่ไหวครับไม่ต้องนับแล้วครับจบเลยครับโอ้โหยกแรกโดนนับยกนี้โดนอะไรครับตั้งศอกปักเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูครับ พยายามดันออกมา ปัดแล้วศอกครับโอ้ยลูกนี้ต้องฝึกนะครับ ใช้ซ้ายปัดนะครับปัดมือแล้วก็ฟันเลยครับทีเดียวครับนี่ครับ โอ้โหนี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับ